จากการรวมตัวกันของเจ็ดองค์กรใหญ่ในวงการงานวิจัย หกสหนึ่งว ภายใต้ชื่อ เครือข่ายองค์กรบริหารงานวิจัยแห่งชาติ หรือ คอบช เพื่อบูรณาการปฏิรูประบบการวิจัยของประเทศใน เก้า มิติ ที่มีเป้าหมายในการบริหารจัดการการวิจัยไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน มีการใช้งบประมาณการวิจัยของประเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงเกิดเป็นผลงานมากมาย เช่น กรอบการวิจัยที่มุ่งเป้านโยบายและยุทธศาสตร์ชาติการวิจัย การร่วมกันพัฒนาระบบคลังข้อมูลวิจัยไทย หรือ ที เอ็น อาร์ อาร์ รวมทั้งการให้ทุนวิจัยที่มุ่งเป้า
ครับเราดำเนินการเรื่องของงานวิจัยมุ่งเป้ามาตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างไรก็ตามครับ งานวิจัยมุ่งเป้าก็จะถือเป็นระลอกคลื่นนะครับ ส่วนหนึ่งที่ได้เริ่มมาก่อนแล้วเนี่ยก็สามารถจะแสดงให้เห็นผลและในปัจจุบัน แต่เรายังต้องมีการงานสนับสนุนงานวิจัยพวกนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดคลื่นระลอกต่อไป สร้างมูลค่าหรือสร้างประโยชน์ให้กับประเทศให้อย่างต่อเนื่องได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนนั้น เพราะฉะนั้นต้องถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วก็เป็นสิ่งที่เรานั้นเนี่ยมองเห็นภาพว่าสามารถจะตอบสนองหรือตรงกับที่เราตั้งเป้าหมายไว้ทุกประการครับ
ผลงานที่เห็นอย่างเป็นรูปธรรมของ คอบช ที่ได้สร้างระบบระเบียบของงานวิจัยในประเทศไทยมากที่สุดคือ การสร้างระบบ ที เอ็น อาร์ อาร์ และ เอ็น อาร์ เอ็ม เอส ขึ้นมา เพื่อเป็นศูนย์กลางข้อมูลงานวิจัยของประเทศ ที เอ็น อาร์ อาร์ ถือเป็นคลังข้อมูลงานวิจัยขนาดใหญ่ ที่จะมาช่วยจัดระบบในการบริหารงานวิจัยให้มีความก้าวหน้าและพัฒนายิ่งขึ้นส่วน เอ็น อาร์ เอ็ม เอส จะเข้ามามีส่วนช่วยในการบริหารงานให้ทุกองค์กรใน คอบช ให้มีความเป็นหนึ่งเดียว เพื่อความง่ายและสะดวก ลดความซ้ำซ้อนทุนวิจัยในการดำเนินงาน ในขณะที่การดำเนินงานการสนับสนุนทุนวิจัยแบบมุ่งเป้า ก็ได้มีการดำเนินการและมีผลงานที่น่าสนใจแล้วเสร็จอยู่หลายโครงการ ที่อยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานต่างๆที่มีความถนัดในเฉพาะเรื่องนั้นๆ
ทุนมุ่งเป้าที่สำคัญที่มีผล สำเร็จนะครับแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของการเผยแพร่ผลงาน ได้แก่ผลงานด้าน ทุนมุ่งเป้ายางพารา นะครับอันนี้ก็เป็นการศึกษาและก็พัฒนา ล้อยางตัน นะครับสำหรับรถโฟล์คลิฟต์ หากตรงนี้สามารถผลิต แล้วก็พัฒนาได้สำเร็จเนี่ยก็สามารถผลิตจำหน่ายแล้วก็สามารถใช้ยางพาราเป็นปริมาณมากได้ นะครับและณเวลานี้ก็สามารถผลิตจำหน่ายได้จริงแล้วก็ทำให้ สินค้านี้ อยู่ในระดับ พรีเมียมเกรดของล้อยางตันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ
สำหรับเรื่องผลงานนะครับผมใคร่ขอยกตัวอย่างมันสำปะหลังนะครับเนื่องจากว่าสวทช.ได้ทำงานเรื่องนี้กับหน่วยงานต่างๆมาเป็นเวลากว่าสิบปีนะครับผลงานสำคัญที่เกิดขึ้นจากคอบช.นะครับก็ได้แก่เรื่องของการเตรียมความพร้อมภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมมันสำปะหลังเพื่อประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เรื่องของการโปรโมทมันสำปะหลังพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่าพิรุณหนึ่งนะครับซึ่งเป็นทางเลือกใหม่ให้กับเกษตรกรเพราะว่าเราต้องการมันสำปะหลังที่มีผลผลิตสูงแล้วก็ปลูกได้ง่ายคุณภาพดีมีไซยาไนด์ต่ำนะครับเรื่องที่สามก็คือการคำแนะนำในการให้น้ำสำหรับมันสำปะหลังในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เรื่องที่สี่ก็คือการบริหารจัดการดินดานปรับปรุงดินเพื่อ เพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังนะครับ เรื่องที่ห้าก็คือการศึกษาข้อมูลการระบาดของโรคที่จะมาใหม่นะครับชื่อว่า โรค cassava mosaic virus นะครับซึ่งงานทั้งหมดนี้นี่นะครับก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้ประเทศไทยเป็นผู้นำเกี่ยวกับมันสำปะหลังและอุตสาหกรรมต่อเนื่องในอาเซียนครับ
ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางคอบช.ก็ให้ความไว้วางใจกับสวส.ในการที่จะบริหารทุนวิจัยทางด้านสุขภาพมากขึ้นนะครับ ในประเด็นที่เป็นปัญหาหลักของประเทศ เป็นปัญหาทางด้านสุขภาพของประเทศ นั่นคือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ non-communicable disease นะฮะหรือ เอ็น ซี ดี นะครับ อีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมทางด้านเครื่องมือแพทย์ ประเทศไทยของเราเนี่ย มีการนำเข้าของเครื่องมือแพทย์เนี่ยตกประมาณที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทต่อปี เรามีพลังในการผลิตได้จริง เราต้องการที่จะเอานวัตกรรมที่เกิดจากนักวิจัยคนของคนไทยจริงๆ แล้วก็พัฒนาให้เกิดเป็นเครื่องมือต้นแบบ แล้วก็สามารถที่เข้าสู่ตลาดโลกได้ อันนี้ก็เป็นสองประเด็นใหญ่ๆที่ เป็นงบวิจัยมุ่งเป้าที่ทางคอบช.มอบหมายให้ทางสวส.ได้ดำเนินการบริหารจัดสรรทุนวิจัยให้กับนักวิจัยทั่วประเทศครับ
หลังจากที่เราได้ระดมสรรพกำลังนะครับเชิญนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญต่างๆออกมาเนี่ย ก็มีโครงการต่างๆยื่นเข้ามาเยอะแล้วก็มีโครงการที่ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นโครงการพัฒนาเครื่องฆ่ามอดของข้าวข้าวสารนะครับโดยการใช้ คลื่นความถี่วิทยุนะครับ เครื่องนี้ตอนนี้อยู่ในขั้นของการขยายผลเข้าไปใช้ในโรงสีทั่วๆไป อีกอันหนึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีโครงการวิจัยอีกอันหนึ่งที่น่าน่าสนใจก็คือว่า นักวิจัยไปพัฒนาวิธีการที่จะตรวจสอบ สารพิษที่เกิดขึ้นจากเชื้อราที่เรารู้จักกันดีก็คืออะฟลาท็อกซินนะครับ สารพิษตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในกรณีที่เชื้อรา มันจะไปเจริญเติบโตในพวกธัญพืช นักวิจัยเขาก็พบวิธีที่จะตรวจสอบสารพิษตรงนี้อย่างรวดเร็ว สำหรับงานวิจัยบนพื้นที่สูงอันนี้ก็น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือว่า เราไปจับพื้นที่ที่ อย่างเช่นดอยสะโงะนะครับสะโงะนี่อยู่ที่เชียงราย โดยการไปพัฒนาเก๊กฮวยนะฮะเราไปช่วยในแง่ของการคัดเลือกพันธุ์แล้วก็ไปทำเรื่องของการขยายพันธุ์นะครับกับอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือ ระบบอบแห้งนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือเราจะเอาไปผูกกับเรื่องของการท่องเที่ยว
สวทนนี่เป็นหน่วยงานนโยบาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สวทนทำก็คือจัดทำแผนและนโยบายเพื่อที่จะเอื้อต่อการ วิจัยหรือระบบวิจัย เพื่อที่จะทำให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริงในภาคเศรษฐกิจและภาคสังคมของประเทศ อย่างไรก็ตามเนี่ยส่วนสำคัญที่ประกอบกับระบบวิจัยก็คือเรื่องของการพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพ โดยช่วงยิ่งจากมุมของสวทนเนี่ยการพัฒนากำลังคนที่มีขีดความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เป็นปัจจัยพื้นฐานของประเทศนะครับ ไปจนถึงเรื่องของการสนับสนุนให้ภาคเอกชนมีแรงจูงใจเพียงพอที่จะมาร่วมในการวิจัยและพัฒนาเพื่อที่จะทำให้การพัฒนาอุตสาหกรรมของเขาหรือการพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันได้ในตลาดโลก เราต้องพึ่งพาสมองของคนไทยเป็นหลัก แล้วก็พึ่งพาขีดความสามารถรวมทั้งความสร้างสรรค์และนวัตกรรมของคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นในอนาคตครับ
ที่จริงแล้วสกอเนี่ยไม่ได้มีภารกิจในเรื่องของงานวิจัยมุ่งเป้า เพราะว่าอันนั้นเป็นภารกิจของหน่วยงานวิจัยเป็นหลักนะครับ แต่ว่าสกอเองเนี่ยก็จะเน้นในการเรื่องเรื่องของการสร้างนักวิจัยนะครับ วันนี้เราต้องสร้างนักวิจัยหน้าใหม่รุ่นใหม่เข้ามาทดแทนให้ทัน ผู้ที่อยู่ใน ลักษณะที่เรียกนักวิจัยที่เก่งแล้วเนี่ย ก็จะได้รับการสนับสนุนโดยมุ่งเป้ามากขึ้นนะเพื่อจะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้กับสังคมมากขึ้น เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราสามารถจะพัฒนางานวิจัยไปได้เนี่ยเราอาจจะลดการนำเข้าเทคโนโลยีของประเทศอื่นได้สามารถจะลดค่าใช้จ่ายต่างๆของประเทศได้นะครับแล้วก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Made in Thailand อย่างแท้จริงได้ต่อไปครับ
คอบช.หรือเครือข่ายองค์กรบริหารงานวิจัยนะครับแห่งชาตินั้นนะครับถือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ซึ่งพวกเรานั้นเนี่ยนอกจากร่วมมือกันแล้วครับสิ่งที่พวกเราได้ทำร่วมกันมา ก็คือการที่เราซื่อสัตย์นะครับไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับและก็ร่วมเรียกว่าร่วมแบ่งความรับผิดชอบ นะครับและร่วมรับผลประโยชน์ด้วยกัน สิ่งต่างเหล่านี้ครับจำเป็นต้องนะครับดำเนินต่อไป ไม่ว่าผู้บริหารจะเปลี่ยนไป เท่าไหร่ก็ตามนะครับ นะครับความร่วมมือควรจะคงมีอยู่และควรจะขยายผลมากขึ้น เราคงมองเห็นภาพว่าอนาคตหน้าคงจะขยายมากขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้ระบบวิจัยของประเทศเป็นเอกภาพมากขึ้นและสิ่งที่สำคัญคือจะทำให้เห็นว่าการวิจัยและพัฒนานะครับเป็นเครื่องมือสำคัญในการหาความรู้นะครับหาเทคโนโลยีมานะครับเพื่อจะเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญของประเทศทั้งในเชิงเศรษฐกิจและก็สังคมครับ
ในด้าน ไอ พี หรือการร่วมมือกันในด้านการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญา คอบช.มีการทำงานร่วมกันระหว่างกรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ สำนักส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยี สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ องค์การมหาชน สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย โดยแต่ละหน่วยงานมี ไอ พี ของแต่ละหน่วยงาน และได้มีความร่วมมือเป็นหนึ่งเดียว ทั้งหมดนี้คือความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมชัดเจนของการดำเนินการด้านงานวิจัย และผลักดันองค์ความรู้ด้านงานวิจัย ทั้งงานวิจัยพื้นฐานและงานวิจัยต่อยอด ให้เป็นกลไกหนึ่งในการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาประเทศชาติ สังคม เศรษฐกิจ ให้มีศักยภาพที่แข็งแกร่งในทุกๆด้าน มีความสามารถในการแข่งขัน และยืนอยู่ท่ามกลางสังคมโลกได้อย่างมั่นคง และยั่งยืนสืบไป